COJ Time ช่วงเวลาดีๆ จากศาลยุติธรรม ขั้นตอนง่ายๆในการขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดในระบบออนไลน์ ซี ออส สำหรับท่านที่เป็นคู่ความ ให้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ เข้าเว็บไซต์ ซี ออส ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และกดปุ่มลงทะเบียน เพื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียน แล้วให้กดเลือกประเภท เป็นคู่ความ กรอกรายละเอียดส่วนตัวลงไปให้ครบถ้วน เสร็จแล้วกดปุ่ม ยอมรับ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง และทำการบันทึกข้อมูล จะเข้าสู่หน้าการยืนยันการลงทะเบียน ให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ และรหัส โอ ที พี ที่ท่านได้รับจากหมายเลขโทรศัพท์ที่ระบุไว้ตอนลงทะเบียน และกดปุ่มบันทึกข้อมูล จากนั้นระบบจะส่งรหัสผ่านมาให้ เพื่อเข้าใช้งานระบบ ซี ออส ก็จะเสร็จสิ้นการลงทะเบียนในขั้นตอนแรก และเมื่อท่านลงทะเบียนแล้ว ให้ท่านไปที่ศาลชั้นต้นที่ท่านสะดวก โดยไม่จำเป็นต้องเป็นศาลในจังหวัดภูมิลำเนาของท่าน เพื่อไปยืนยันและพิสูจน์ตัวตนกับเจ้าหน้าที่ โดยจะต้องนำบัตรประชาชนไปด้วย หลังจากได้มีการพิสูจน์ตัวตนแล้ว ท่านจะต้องเข้าระบบ ซี ออส อีกครั้ง เพื่อทำการผูกคดีที่เกี่ยวข้องกับท่าน โดยเข้าไปที่หน้าหลักของเว็บไซต์ระบบ ซี ออส และเลือกที่เมนู คดีที่เกี่ยวข้อง และกดปุ่ม ยื่นคำขอติดตามคดีล่วงหน้า กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและกดตรวจสอบ หลังจากนั้นให้เลือกความเกี่ยวข้องในคดีว่าท่านเป็นใครในคดี และอัปโหลดภาพถ่ายบัตรประชาชน จากนั้นให้กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการขอผูกคดี หลังจากนั้นให้รอการตอบกลับแจ้งสถานะ โดยท่านจะต้องหมั่นเข้ามาตรวจสอบสถานะคำขอในระบบ หลังจากทำการผูกคดีแล้ว ให้กดที่เมนูรับรองคดีถึงที่สุด กดที่ปุ่มยื่นคำขอรับรองคดีถึงที่สุด กรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วน เลือกวิธีการรับเอกสารว่าท่านจะไปรับเอกสารด้วยตนเอง ณ ที่ทำการศาลที่ออกหนังสือรับรองให้ หรือจะรับเอกสารทางไปรษณีย์ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง และกดปุ่มบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงรายการคำขอที่บันทึกไว้ ให้ท่านหมั่นเข้ามาตรวจสอบสถานะคำขอ หากในระบบแสดงค่าธรรมเนียม ค่าจัดส่ง หมายเลขบัญชีธนาคารของศาล ให้ท่านทำการโอนเงิน แล้วกดที่ปุ่ม แจ้งโอนเงิน เพื่ออัปโหลดหลักฐานสลิปการโอนเงิน กดที่ปุ่มบันทึกข้อมูล จากนั้นให้รอการตอบกลับแจ้งสถานะในระบบ เมื่อสถานะขึ้นยืนยันนัดรับเอกสาร พร้อมทั้งแจ้งหมายเลข อี เอ็ม เอส มาให้ท่าน เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการ สามารถรอรับเอกสารที่บ้านได้เลย หากยังไม่เข้าใจในขั้นตอนวิธีการยื่นคำขอ หรือการสมัครลงทะเบียนในระบบ ซี ออส ท่านสามารถเดินทางไปขอคำแนะนำจากศาลใกล้ๆบ้าน เพื่อให้ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ท่านได้ ศาลยุติธรรมทั่วประเทศยินดีให้บริการค่ะ